Audio Jungle.
เอา เอาทำไมเขาถึงเอาอ่ะ อ่า เสร็จแล้วชายคนนี้ก็ตกลง ฟังอย่างเงี้ยถ้าเป็นเรานะหนีกลับบ้านตั้งนานแล้วนะตั้งแต่สิบปีแรกแล้วทำงานแรกกับแอปเปิลเนี่ยสิบปี แต่ว่านี่บอกว่าเวลาทำงานครบสิบปีแล้วจะต้องแต่งงานกับลูกสาวฉัน นะครับหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ ครบเลยโหถ้าเอามานะเอามาเลี้ยงดูตายเลยนะเราก็แย่นะ เสร็จแล้วพอเวลาตกลงแล้วเจ้าของสวนก็พาชายคนเนี้ยไปเจอกับลูกสาวเขา ไอ้นี่ทำใจแล้วโอ้โหยังไงก็ต้องเอาแล้ววะใช่ไหม ตาบอดด้วยหูหนวกว่าเป็นใบ้แล้วแล้วกูจะอยู่กับเขายังไงวะเนี่ยพูดก็ไม่รู้เรื่องตาก็มองไม่เห็นหูก็ตึงอีกไม่ได้ยินอีก พอเวลาไปเจอผู้หญิงคนนี้ เธอเชื่อไหมว่ามันเกิดอะไรขึ้น ผู้หญิงคนนี้ไม่ใช่เป็นอย่างที่บอกเลย สวยราวกับนางฟ้านางงามเลย เสร็จแล้วผู้ชายเจ้าของเอ่อพ่อของผู้หญิงคนนี้เขาก็เฉลย เฉลยบอกว่าที่ลูกฉันหูหนวกเนี่ย เพราะลูกฉันไม่เคยไปคุยไปฟังเรื่องที่ไร้สาระนอกบ้านเลย ที่บอกว่าลูกของฉันตาบอดเนี่ยเพราะเขาไม่เคยไปมองไปสนใจไปไปยุ่งกับเรื่องของคนอื่นเลย ที่บอกว่าเขาเป็นใบ้เนี่ยเพราะเขาไม่เคยไปพูดใส่ร้ายป้ายสีหรือด่านินทาใครเลย เสร็จแล้วพอเวลาเจออย่างนั้นก็แต่งงานกับลูกเจ้าของสวน ยังไม่พอลูกเจ้าของสวนไอ้เจ้าของสวนก็ยกสวนนั้นทั้งหมดให้กับผู้ชายคนนี้ไปเลยโดยที่ไม่ต้องเสียตังค์สักบาทซื้อ แต่งงานก็แต่งงานฟรีแถมยกสวนให้ด้วย งงไหม เออเธองงไหม เออเพียงแค่แอปเปิลลูกเดียวเองทำงานใช้ตั้งสิบปีแต่งงานกับลูกสาวแถมยกสวนให้อีก ทั้งหมดเลยให้ชายคนนี้เป็นเจ้าของเลย คุ้มไหม อ่าตะกี้บอกว่าไม่เอาให้สิบปีไง ตะกี้บอกสิบปีทำงานแรกกับแอปเปิลลูกเดียวเอาไหมที่แรกอ่ะ ไม่เอา <laughs> เราไม่เอาใช่ไหม แล้วเวลามาเจอผ่านสิบปีแล้วมาเจออะไรแต่งงานกับลูกสาวฉันหูหนวกตาบอดเป็นใบ้ด้วยอ่ะเอาไหม ไม่เอาแต่พอเวลามาเฉลยแล้วเป็นไง คุ้มไหม คุ้มแต่ก่อนจะถึงคุ้มนี่ดิมัน <laughs> มันไม่น่าจะใช่ไงอ้าวคุณธรรมในเรื่องนี้สอนอะไรเรา เอาคนละหัวข้อเรื่องก็ได้หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสอง อ่า อันนี้แถมอันนี้แถม อ่ะอ้ำก่อนเธอคิดว่าเรื่องนี้สอนอะไรเธอ ไม่ต้องซ้ำกันก็ได้ ห้ามซ้ำ นอกเหนือจากสิบสองนั่นก็ได้เอาที่เธอคิดว่ามันใช่ เรื่องของคุณธรรมเพราะคุณธรรมเยอะไหม เยอะ อ่ะเอาอ้ำหนึ่ง
ซื่อสัตย์
ซื่อสัตย์หนู
มีน้ำใจ
มีน้ำใจหนู
มีความดี
ทำความดีอ่ะของหนู ฮะ ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่ะหนูอ่ะ มีเมตตามีวินัยเอาเอาของ บอกว่าเอาของฉันไปหมดเลย <laughs> นึกไม่ออกแล้วเอาของฉันไปหมดเลยเอาเอาซ้ำกันก็ได้เป็นไร ฮะ อะไรนะ เอาดังๆดังๆนี่ เสียงออกไมค์เข้าเข้าคลิปวิดีโอด้วย เร็วเดี๋ยวเผื่อพ่อแม่อยู่กับบ้านจะได้เห็นลูกออก YouTube ด้วย อ่า ความมีน้ำใจอ่าหนูล่ะ
มีความ ดี
อ่ามีความดีอ่าหนู ซื่อสัตย์ หนูล่ะ เอ่อฟังเรื่องมาจนกระทั่งจบสุดท้ายแล้วนะมันมันสอนอะไรเราเรื่องนี้
ความพอเพียง
ความพอเพียงอ่ะหนู
เป็นคนดี
อ่าเป็นคนดีหนูล่ะ
อ่อนน้อมถ่อมตน
อ่อนอ่อนน้อมถ่อมตนหนู ช่วยเหลือแบ่งปันช่วยเหลือมีน้ำใจเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่อ่ะหนู เป็นคนดี สรุปทุกคนตอบถูกหมดแหละ แสดงว่าพวกเธอเข้าใจเรื่องของคุณธรรม นะครับเรื่องนี้สอนอะไรเราได้หลายเรื่องเลยหนึ่งคือความซื่อสัตย์ เพราะชายคนนี้เขาซื่อสัตย์กับตัวเอง เขากัดลูกแอปเปิลโดยที่ตัวเองนั้นจะต้องเอาแอปเปิลเนี่ยถือไปเพื่อไปขอให้เจ้าของเขายกให้แสดงว่าเขามีความซื่อสัตย์กับตัวเอง ซื่อสัตย์กับตัวเองข้อนี้สำคัญนะเพราะอะไรเพราะว่าความซื่อสัตย์กับตัวเองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ขาดในสังคมเยอะแยะเลยคนเราที่เป็นคนผิดที่เป็นคนไม่ดีเนี่ยเพราะขาดความซื่อสัตย์กับตัวเอง สองความมีน้ำใจความมีน้ำใจสอนตรงไหนรู้ไหม ความมีน้ำใจสอนเราตรงไหน สอนตรงที่ว่าเขาไปช่วยทำสวนเนี่ย โดยที่ไม่ได้คิดค่าจ้างสักบาทเดียว แต่ความมีน้ำใจเขาคือเขาทำด้วยกับความซื่อสัตย์ความมีน้ำใจทำอยู่อย่างนั้นตลอดจนกระทั่งครบสิบปี สามการ ช่วยเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ ความว่าเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ก็คือทางเจ้าของสวนเขาเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ให้เพราะเขาให้ในสิ่งที่ชายคนนั้นกระทำเพื่อเป็นการตอบแทนในความดีเขาเพราะงั้นจะเห็นได้ว่าการทำความดีทุกเรื่องทุกอย่างเนี่ยมันจะมีความต่อไอ้สิ่งที่ตอบแทนมาให้ทีหลังแต่ชายคนนี้เขาเรียกร้องไหม เขาเรียกร้องกับเจ้าของไหมเขาไม่ได้เอ่ยปากเลยว่าฉันทำแล้วจะต้องได้ค่าจ้างฉันทำแล้วจะต้องได้สวนฉันทำแล้วจะต้องได้ค่าตอบแทนชายคนนี้เขาทำด้วยความซื่อสัตย์โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนอะไรเลยแต่ เวลาคนที่ทำความดีแล้วไอ้สิ่งตอบแทนที่ที่เป็นรางวัลของคนที่ทำความดีเนี่ย มันอาจจะไม่ได้ทำแล้วได้เลยเพราะชายคนนี้ต้องรอถึงกี่ปี สิบปี เห็นไหมทำความดีนะมันไม่ได้หมายความว่าเวลาทำปุ๊บได้ปั๊บ มันอาจจะทำวันนี้แต่อาจจะได้รางวัลในวันข้างหน้าก็ได้ ใช่ไหมมันไม่ได้หมายความว่าทำแล้วได้เลยความชั่วก็เหมือนกัน ความชั่วนะมันเป็นสิ่งที่อาจจะทำแล้วเห็นผลได้ทันทีแต่บางทีมันก็เห็นผลช้าแต่มันก็ สมกับสิ่งที่ทำที่เป็นความผิด เห็นไหมโจรขโมยโดนตำรวจจับคนที่ขายยาบ้าก็โดนตำรวจจับ นะครับคนที่เป็น ฆาตกรก็โดนตำรวจจับอาจจะไม่ใช่ทำวันนี้แล้วโดนจับวันนี้เลยอาจจะใช้เวลาเป็นสิบปีแบบเรื่องนี้ก็ได้ นะครับเพราะงั้น เธอก็ต้องเลือกเอาระหว่างว่าจะเป็นคนดีกับเป็นคนไม่ดี เพราะผลตอบแทนมันมันมันเป็นคำเดียวกัน ถ้าทำดีผลตอบแทนก็เป็นของดีถ้าทำไม่ดีไอ้สิ่งที่จะตอบแทนมาก็เป็นความไม่ดีเหมือนกัน นะครับเพราะงั้นเรื่องนี้มันสอนอะไรเราได้เยอะเลย นะครับเรื่องของคุณธรรมเนี่ย หนึ่งเหตุที่พวกหนูตอบถูกเพราะอะไรรู้ไหม ทำไมถึงตอบถูก ฮะ ตั้งใจฟังก็ส่วนหนึ่งแหละบางคนฟังแต่ตอบไม่ถูกมี แต่ทำไมพวกหนูตอบถูกรู้ไหม เพราะอะไร เออเพราะอะไรถึงตอบถูก เพราะว่าไอ้ไอ้สิ่งที่เราตอบถูกเนี่ยเพราะไอ้สิ่งที่เราตอบมันมีอยู่ในตัวหนูไง ถ้าเราไม่มีสิ่งนั้นเราจะตอบสิ่งนั้นไม่ได้ สมมติว่าวันนี้ครูขอตังค์หนูหนูไม่มีตังค์ให้ครูหนูจะให้ครูได้ไหม ครูหนูไม่มีตังค์สักบาทเลย หนูบอกว่าบอกครูขอว่าหนูขอตังค์ครูสิบบาทดิ หนูบอกหนูไม่มีอ่ะ เอาแล้วหนูจะเอาตังค์ไหนมาให้ครูอ่ะ แต่ถ้าเกิดหนูมีหนูให้ได้ไหม ได้ก็แสดงว่าคำตอบที่หนูตอบมานะแสดงว่าหนูมีไอ้ของนั้นอยู่ในตัวมันก็เลยตอบครูได้ ถ้าไอ้ของนั้นมันไม่มีหนูไม่มีทางตอบครูได้หรอก เพราะงั้นไอ้คำตอบพวกเรื่องของคุณธรรมนะมันอยู่ที่ตัวเรา นะครับอยู่ที่ตัวเราแล้วแต่ทีนี้วัน วันอื่นเราอาจจะไม่เจอมันแต่วันนี้หนูเจอคุณธรรมของหนูแล้ว ใช่ไหม คุณธรรมของอ้ำคืออะไรตะกี้ตอบครู
อืมซื่อสัตย์
ความซื่อสัตย์ก็แสดงว่าอ้ำเขามีความซื่อสัตย์อยู่ในตัว ความซื่อสัตย์ไม่ได้จำเป็นว่าจะต้องเป็นความซื่อสัตย์กับคนอื่นนะความซื่อสัตย์กับตัวเองก็ใช่ นะแล้วก็ทุกคนที่ตอบครูมาหมดเนี่ย เธอจำให้ดีว่าเธอมีคุณธรรมข้อไหน ที่มันเป็นคุณธรรมเด่นๆของตัวหนูเองนั่นแหละคือตัวหนูแหละ แล้วก็รักษาคุณธรรมข้อนั้นไว้กับตัวให้ดี อย่าให้มันหายไปแต่ครูเชื่อนะเชื่อเชื่อว่าไอ้คุณธรรมที่หนูตอบมาเนี่ยมันอยู่ฝังอยู่ในตัวหนูจนกระทั่งหนูตายแหละ เพราะอะไรเพราะคุณธรรมเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ไม่มีใครขโมยจากเราได้ มันเป็นของของเราที่เราเป็นเจ้าของและเราก็แบ่งปันได้แต่ไม่มีใครขโมยเราได้ นะครับเพราะงั้นแต่ละคนแต่ละคำตอบมันคือคุณธรรมในตัวหนูแต่อยู่ที่ว่าหนูจะแบ่งคุณธรรมไอ้เรื่องพวกนี้ ให้กับใคร ให้กับคนไหนให้เมื่อไหร่ให้ตอนไหนเท่านั้นเอง